ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองบานนะครับคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันกิโลนะครับการันตีไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรงนะครับ สวัสดีครับวันนี้มานำจาก Pro Autocar นะครับมีรถครอบครัวสวยๆหนึ่งคันครับวันนี้เป็น Kia Grand Carnival นะครับบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับใครที่กำลังหารถดีเซลนะครับสภาพดีๆสวยๆสักคันหนึ่งครับแล้วก็ไมล์น้อยๆนะครับวันนี้เอา Kia Grand Carnival ตัว อี เอ็กซ์ เข้ามานะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับน่าใช้มากๆเลยเอาก็ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองบานด้วยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้าคันนี้ออปชั่นต่างๆมีอะไรบ้างทำไมถึงเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับวันนี้ผมจะพามาชมกันนะครับก่อนมาชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ด้วยนะครับผมหากกดติดตามเรียบร้อยนะครับก็มาชมกันได้เลย Kia Grand Carnival สองจุดสอง อี เอ็กซ์ นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมหรือว่าก่อน minor change นั่นเองนะครับผมนี่ครับดูครับเซ็นเซอร์หน้าต่างๆครบหมดเลยนะครับไฟหน้าสวยงามมากเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟหน้าลูกแก้วนะสวยงามมากสีขาวเดิมๆเลยนะโครงสร้างเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะครับนี่ครับลองดูได้เลยครับสีขาว clean clean เลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับยางปี ยี่สิบ นะครับผม สองสามห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับยางของ Dunlop นะครับคันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างเดิมนะครับโช้คอัพเดิมหมดเลยสภาพดีมากๆเลยนะครับนี่ครับกล้องต่างๆมีครบหมดเลยนะครับด้านข้างไฟเลี้ยว แอล อี ดี บันไดข้าง ของเดิมติดรถนะครับกันสาดสีโครเมียมเจ้าของเก่าก็ติดมาให้นะครับด้านในนะครับภายในสีครีมนะครับสวยงามมากโครงสร้างสวยนะนี่ครับดูตัวเม็ดอาร์คได้ครับเม็ดอาร์คตอกกลมชัดเจนสวยนะครับสภาพดีสภาพเดิมนะครับผมนี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม นี่ฮะสวยงาม นะครับผมสติกเกอร์เพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับเดิมๆเลย สภาพต่างๆเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองบานนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับแบตลูกใหญ่นิดนึงนะครับเพราะว่าใช้ไฟฟ้าเยอะมากคันนี้นี่ครับดูสติกเกอร์ต่างๆนี่เห็นไหม พวกตามตะเข็บต่างๆสติกเกอร์กันรอยเดิมอยู่ครบหมดเลยแล้วก็สติกเกอร์ power sliding door นะครับนี่ น็อตไม่มีแกะนะครับสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดเบาะด้านในนะครับเบาะครบทุกตัวเลยนะครับเบาะ จะเป็นเบาะสามแถวนะเห็นไหมนี่ รถมากกว่าเจ็ดที่นั่งจะเป็นป้ายฟ้านะครับคันนี้ก็จะเป็นป้ายฟ้าเนาะป้ายทะเบียนสีฟ้านะครับแล้วก็มีแอร์เพดานมีจอครบนะครับเป็นรถที่นั่งสบายนะครับกว้างขวางแล้วก็ไม่สูงจนเกินไปขึ้นลงง่ายนะครับเนี่ยบันไดข้างขึ้นลงง่ายมากแล้วก็ เนี่ยตามสติกเกอร์ต่างๆตามพวกประตูด้านในนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยสวยงามนะครับ นี่ครับก็สติกเกอร์กันรอยบนมือเนี่ย ก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับก็จะมีเรื่องรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับพวกตามบันไดอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็ยางฝั่งซ้ายครับยางดันกับสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับปียี่สิบนะครับสภาพดีดิสเบรกสี่ล้อครบนะครับสภาพสวยนะครับโช้คอัพเดิมๆคันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับมันก็ได้พละกำลังค่อนข้างสูงเลยนะครับขับดีมากขับสนุกมากๆเลยนะครับไฟท้ายต่างๆนะครับนี่เซ็นเซอร์ถอยครบเลยมีกล้องหลังในตัวนะครับ Grand Carnival เนี่ย วาย ซี อาร์ ดี ไอ เป็นชื่อเครื่องยนต์ดีเซลของเขานะครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะ อ่าเปิดปิดไฟฟ้านะครับผม โครงสร้างเป็นยังไงนี่ครับ น็อตเดิมหมดเลยซ้ายขวาตะเข็บเดิมหมดนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับเบาะต่างๆเดิมอยู่ครบนะครับแล้วก็ เนี่ยแม่แรงตัวขันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับนี่เอาเบลออกมาตรงนี้นะครับ นี่คือของเดิมเขาเลยนะครับสภาพดีแบบนี้ก็หายากนะที่มันจะสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ แอร์เย็นแน่นอนนะครับ เกียร์นี่ไม่เคยเจอรุ่นไหนที่แอร์ไม่เย็นเลยนะครับ สภาพดีมากรถเป็นสีขาวนะครับการันตีโครงสร้างเดิมหมดเลยไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับ นี่พวกตามสติกเกอร์กันรอยนะครับสองฝั่งฝั่งนู้นก็ยังมีครบนะฝั่งนี้ก็จะมีครบเหมือนกันนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองบานนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ อืมนี่ครับสภาพดีสภาพสวยเนี่ยตามตะเข็บต่างๆนะครับเห็นไหม เดิมหมดเลยนะครับ สติกเกอร์กันรอยเดิมอยู่ครบหมดนะครับรถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับแต่ว่าสภาพได้โครงสร้างเดิมแบบนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะครับแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ เนี่ยครับตามประตูต่างๆก็มาดู สติกเกอร์ต่างๆเนาะ เดิมอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์ค ด้านข้างด้านบนนะครับตอกกลมชัดเรียงสวยนะครับ อ่านี่ครับเดิมๆเลยนะครับผม ด้านข้างนี้นะครับก็จะมีเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับสูงต่ำได้ปกติเลยปรับตัวด้านหลังได้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมี cruise control มีหมดเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับคอนโซลสวยนะครับคันนี้ก็เป็นตัว อี เอ็กซ์ นะครับเป็นตัวท็อปสุดของปีสิบเจ็ดนะครับผมกระจกออโต้คนขับบานเดียวนะครับก็โดยรวมสวยงามมากนะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องนะครับว่าตัว Kia Grand Carnival คันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมกัน อ่ะมาดูฝากระโปรงกันนะครับ ก็ยังเป็นไม้ค้ำอยู่นะครับ นี่ ฝากระโปรงแท้นะครับ น็อตเดิมนะครับตะเข็บเดิมหมดแก้มเดิมหมดเลยซอกด้านในเดิมนะครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับสองฝั่งสภาพเดียวกันนะครับแล้วก็นี่ สติกเกอร์มอกจากเกียร์มอเตอร์นะครับนี่อยู่ครบนะไม่หายไปนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมหมดนะครับไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมนะหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมหมดเลยนะครับสภาพดีมากนะครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ดีเซลนะครับเป็นดีเซลเทอร์โบนะครับเทอร์โบอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมเป็นเทอร์โบเดิมเขาเลยนะครับ อ่าขับดีมากนะครับเครื่องยนต์เดิมๆไม่ติดแก๊สนะครับแล้วก็ไม่แต่งไม่จูนระบบน้ำยา coolant นะครับเปลี่ยนกระปุกน้ำยาหม้อน้ำมาแล้วหนึ่งรอบนะครับนี่ดูแลให้เรียบร้อยนะครับผมสภาพดีเลยปุกน้ำมัน power ต่างๆนะครับกระปุกน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่องอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ต้องลูกใหญ่แบบนี้เลยนะครับเพราะว่ารถใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างเยอะนะครับ สภาพดีสภาพสวยครับเนี่ยห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยแล้วก็ดีเซลคันนี้ห้องเครื่องมันจะแน่นๆนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยที่รถมันค่อนข้างใหญ่เนาะมันก็จะแบบ การจัดวางต่างๆระบบ เอ บี เอส ต่างๆก็คือถือว่า วางได้ดีครับไม่เคยเจอปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ KIA คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ขับดีแล้วก็ใช้งานได้ ครบเครื่องนะครับเป็นรถครอบครัวที่ขับดีมากๆหนึ่งคันเลยนะครับก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับว่าเจ้า KIA Grand Carnival คันนี้ออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างชมกันคันนี้เป็น push start นะเหยียบเบรกกดปุ่ม อืมชึ่งเดียวติดนะครับผม คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันกิโลนะครับการันตีไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรงนะครับ จอ Android ก็เป็นจอของ KIA เขาเลยนะครับเป็นระบบคิดแคทนะพวกระบบต่างๆครับสภาพดีมากนะครับข้างในนะครับนี่จอเขาเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ วิทยุต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับถือว่าโอเคมากๆเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคมาก นะครับคอนโซลกลางเป็นหนังนะครับก็ไม่เหนียวติดมือนะครับสภาพดีมาก นะมันจะมีตัวปรับเบาะเย็นนะครับจะมีลมขึ้นมาตรงที่เบาะคู่หน้านะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เบรกมือก็อยู่ที่เท้านะครับ ใช้งานได้ตามปกติครับก็เนี่ยตัวประตูสไลด์นะครับก็ใช้งานตรงนี้ได้นะครับ เปิดปิดได้ตามปกติเลย นะครับ นี่ ครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นแน่นอนแล้วก็ เลขไมล์น้อยนะครับไมล์แสนสามกับปี สองพันสิบเจ็ดต่อสิบแปด นะครับโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับราคาเท่าไหร่ไปชมหน้ารถกันนะครับผมไป สภาพโดยรวมสวยใช่ไหมครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้กันครับกับเจ้า KIA Grand Carnival สองจุดสอง อี เอ็กซ์ นะครับปี เจ็ดจุดสิบแปด นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเลขไมล์แสนสามนะครับถือว่าไม่เยอะนะแล้วก็สภาพดีๆแบบนี้จะไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับไฟแนนซ์ผ่านเรามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านฟรีเลยนะครับผมสนใจเงื่อนไขไหนก็ทักเข้าความที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางนะครับอ่าที่ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทาง Pro Autocar ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแม็กน้ามาก็เจ้า Kia Grand Carnival คันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสนใจซื้อติดต่อที่ Pro Autocar ได้เลยนะครับสวัสดีครับ